ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมเอาเฮโรโคเนียด่างนะคะ หรือเบิร์ดด่างนะคะ เบิร์ดพาราไดซ์ด่าง หรือบางคนก็เรียกธรรมรักษาด่างนะคะ ป้อมได้ขยายนะคะ มา 4-5 วันแล้วนะคะ ใบเขาเริ่มสวยงามแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีขยายกันนะคะ ว่าขยายยังไง ขยายง่ายๆค่ะ แล้วก็รอดทุกต้นค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นอยากจะ เล่าถึง ที่มาหรือถิ่นกำเนิดของเฮลิโคเนียด่างก่อนนะคะ คือป้อมได้รู้ประวัติของเขามาคร่าวๆนะคะ ถ้าถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เฮลิโคเนียเนี่ยถิ่นกำเนิดของเขาจริงๆอยู่ที่ทวีปอเมริกานะคะ ในหมู่เกาะทะเลแถบแคริบเบียนค่ะ เป็นไม้ด่างที่คงทนสวยงามนะคะ เขามีประวัติถึงความงามในหมู่เกาะที่มีเทพธิดา9พระองค์ที่ สวยงาม มากๆ แล้วเขาก็ได้เปรียบชื่อเฮลิโคเนียเนี่ย สวยงามแบบนั้นนะคะ เนาะก็ได้รู้คร่าวๆแล้วเราก็มาแยกกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้อมก็จะ แยกออกมาเป็นต้นๆแบบนี้เลยนะคะ จากกระถางใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าทำยังไง คือเฮลิโคเนียเนี่ย เขาสามารถอยู่ได้ในน้ำแล้วก็อยู่ในปลูกดินธรรมดาแบบร่วนซุยได้นะคะ เป็นไม้ด่างที่คล้ายๆกับกล้วยด่างนะคะ เนาะปลูกง่าย ก็ชอบแสงแดดแล้วก็อยู่ในร่มก็ได้ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ดินที่เราปลูกก็ผสมดินธรรมดาค่ะ ขุยมะพร้าวดินธรรมดานะคะ ใบเขาจะเรียวสวยนะคะ ใบแต่ละใบก็จะด่างไม่เหมือนกันนะคะ ลายแต่ละลายก็จะด่างไม่เหมือนกัน หน่อเล็กๆน้อยๆเขาก็ จะเริ่มด่างตั้งแต่เริ่มเป็นหน่อน้อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของเรานะคะ จริงๆแล้วในบ้านเราเนี่ยคนโบราณเขาถือว่า ต้นเนี้ยชื่อต้นคือต้นธรรมรักษานะคะ ต้นธรรมรักษาก็คือจะคอยคุ้มภัยคุ้มครองคนในบ้านเรือนที่เราปลูกนะคะ ก็คือเป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยเนาะ ค่ะ ก็ช่วงนี้ราคายังไม่แพงมาก ป้อมว่าคนที่รักไม้ด่างก็ น่าจะหามาสะสมไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เท่าที่ป้อมได้ลองปลูกดูนะคะ ก็คือปลูกง่าย หลังจากที่เราขยายแล้ว 2-3 วันแรกนะคะ ใบเขาจะห่อนิดนึงนะคะ พอเราแยกออกมาแล้วเราเอาไว้ในที่ร่มนะคะ พอไว้ในที่ร่มเสร็จ 2-3 วัน ใบเขาจะเริ่มแบบแผ่ออกมาสวยงามค่ะพี่น้อง ป้อมก็จะขยายพันธุ์ไว้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้ด่างใบแต่ละใบเขาก็จะด่างไม่เหมือนกัน ด่างน้อยด่างมากเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หากผิดพลาดประการใดป้อมก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ พี่น้อง ก็พยายามจะหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง แต่ละใบสวยงามมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ช่วงนี้ป้อมก็จะอยู่กับสวนเยอะหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนชอบปลูกรักปลูกอยู่แล้ว แล้วก็ชอบอะไรที่มันสวยงามดูแล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือไม้ด่างต่างๆ หรือไม้ปกติทั่วไปหรือพืชสวนครัวเนาะค่ะ พวกผักต่างๆเนาะค่ะพี่น้องก็ปลูกไว้นะคะ จริงๆมีพื้นที่เล็กนิดเดียวค่ะ แต่ถ้าป้อมได้กลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดที่อุบลนะคะ คิดว่าน่าจะปลูกเป็นสวนใหญ่โตอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เนาะ ขยายพันธุ์ไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่าหัวบอนอะไรต่างๆ แยกต้นไม้แต่ละอย่างเนาะค่ะ ก็ลองทำไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน่อน้อยๆก็รอดนะคะ สวยงามทุกต้นค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกบอนสีของปอมเนาะค่ะ ที่เอามาออกแดดนิดนึง นี่ก็ทานตะวันเนาะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ป้อมก็ได้ขยายพันธุ์เฮลิโคเนียด่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไม้กระแสที่ควรจะเก็บไว้บ้างนะคะ ตอนนี้เพราะว่าราคายังไม่สูงมากค่ะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจป้อมนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ